จ้างผู้รับเหมามาทำงานเนี่ยเจ้าของบ้านต้องทำสิ่งนี้ฮะไม่งั้นเนี่ยช่างเนี่ยอาจจะทำแบบนี้กับเราได้พี่ท่านหนึ่งแบ่งปันประสบการณ์มานะครับจะจ้างช่างมาทำโครงสร้างเหล็กทำโครงหลังคาเนี่ยระวังให้ดีนะครับ พอผมรื้อฝ้าระแนงออกเท่านั้นแหละฮะเห็นงานเข้าทันทีเลยครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ช่างเนี่ยใช้เหล็กบางไม่พอดูวิธีการต่อเหล็ก วิธีการประกบเหล็กฮะบอกเลยว่ามันห่วยแตกมากๆนะครับพี่คนนี้เนี่ยบอกว่าผมเสียเงินไปประมาณแสนห้าต้องมาจ้างช่างมาแก้งานอีก สามสี่ รอบต้องเสียเงินอีก สามสี่ ต่อสีกันสนิมก็ไม่ทาให้นะครับใครที่คิดจะจ้างช่างมาทำโครงสร้างเหล็กสร้างบ้านทำงานอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราคิดจะจ้างผู้รับเหมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เจ้าของบ้านต้องรู้และต้องทำเป็นประจำนะครับ ถ้าทำสิ่งนี้เนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยลักไก่เราแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะถ้าเราจ้างผู้รับเหมาหรือว่าจ้างช่างมาทำงานเนี่ยให้เราทำการเข้ามาดูหน้างานบ่อยๆนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูหน้างานบ่อยๆนะครับ ช่างเนี่ยจะไม่สามารถลักไก่เราได้ อย่างงานที่เกิดตัวอย่างของพี่คนนี้นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับช่างตลอดนะครับ เราอาจจะเข้ามาสักครึ่งวันรอบนึงหรือว่าวันต่อวันก็ได้นะครับ เราเข้ามาดูนะครับว่างานของเราเนี่ยมันเป็นไปตามสเปคที่เราต้องการไหม ช่างเนี่ยลักไก่ไหมทาสีสนิมให้เราไหม เป็นไปตามแบบที่เราต้องการไหม เราจะได้คุยกับช่างได้นะครับ เพราะว่าช่างสมัยนี้เนี่ย ลักไก่กันเยอะนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างเหล็กงานเหล็ก เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของบ้านเนี่ยรื้อหลังคาหรือว่ารื้อพวกฝ้าระแนงออกมาเพื่อที่จะทำการแก้งานหรืออะไรก็ตามนะครับ ปัญหาที่เจ้าของบ้านเจอแน่นอนฮะโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะเป็นสนิม เนื่องจากว่าผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทาสีสนิมให้เรานะครับ และนี่คือสิ่งที่ผู้รับเหมาเนี่ยชอบลักไก่นะครับ คือเวลาเชื่อมเสร็จแล้วต่อเหล็กเสร็จแล้ว ไม่ทาสีกันสนิมให้เรา เนื่องจากว่าผู้รับเหมาเนี่ยต้องการที่จะประหยัดงบ และประหยัดเวลาในการทำงานของเขา เพราะฉะนั้นฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยเวลาจ้างช่างมาทำงานนะครับ ควรจะเข้ามาดูงาน เข้ามาดูหน้างานเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ เพราะเราจะเห็นงานทุกอย่าง จะได้คุยกับผู้รับเหมาได้ ตรงไหนผิดพลาดเราจะได้ท้วงได้ เราไม่ต้องไปกลัวนะครับ ว่าเราจะไปจุกจิกจู้จี้เขา เราเป็นผู้เสียตังค์นะครับ เราเป็นผู้จ้างเขา เราต้องได้ตามแบบที่เราต้องการนะครับ ยุคสมัยนี้เจอบ่อยมากนะครับ กับงานที่ลักไก่แบบนี้เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ค่อยสนใจกับงานนะครับ จ้างผู้รับเหมาเสร็จแล้วคือทิ้งงานไปเลย ไม่ค่อยเข้ามาดูนะครับ ปัญหาแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ